สวัสดีครับ กลับมาพบกับ MedPi Tutorial เพื่อที่จะพลอตข้อมูลดาวเทียม GOES สิบสาม ซึ่งเป็นดาวเทียม Geostationary นะครับ ในพื้นที่อเมริกานะ ทีนี้ band ที่เราจะพลอตก็คือ visible ก่อนที่เราจะพลอตเราจะต้องทำการประมวลผลก่อนนะครับ มีขั้นตอนของมันนะ ทีนี้โอเค เรามาที่ไฟล์ ศูนย์สองห้า นี่นะครับ ศูนย์สองห้า ตรงนี้ก็ลงมาด้านล่างนะครับทีนี้มีลิงก์แนะนำนิดนึงก็คือเป็นลิงก์คลิปวิดีโอนะครับอาจารย์เขาสอนอาจารย์เควินเพอร์รี่เนี่ยเป็น Associate Professor นะครับมหาวิทยาลัยยูทาห์สอนเรื่องดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาดีมากนะครับ ประมาณเกือบเกือบสี่สิบห้าสิบนาทีนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะใครลองฟังดูนะครับ แล้วทีนี้โอเค ขั้นตอนนะครับ เราจะต้องอ่าน raw satellite เขามาก่อนนะครับ แล้วจากนั้นแปลงจากข้อมูล สิบหก บิตเป็น สิบ บิต อันนี้เป็นขั้นตอนของเขาแล้วก็ mask ข้อมูล แล้วจากนั้นก็เราก็ทำการที่จะแปลงค่าเป็น radiance แล้วก็เป็น reflectance หรือ albedo นะครับ โอเค ทีนี้เราลองมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยนิสิตจะต้องมีภาพเนี่ยนะครับใน Jupyter ของในโฟลเดอร์ของนิสิตก่อนนะครับนะมันจะมี band ศูนย์ตรงตรงนี้ไม่ใช่นะครับ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่าศูนย์เนี่ยตรงเนี้ย band ที่หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับไปเดี๋ยวก็คือ band ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก ตรงนี้แล้วก็มี meta นะครับที่เราดาวน์โหลดมา เขาจะให้ลิงก์เรามานะในอีเมล แล้วทีนี้ band ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ แล้วก็ ศูนย์หก เนี่ยไอ้ band พวกนี้คืออะไร ก็ไปไปดูนะครับ ไป search ดู GOES สิบสาม band description อันเนี้ยนิสิต search ดูแล้วก็มันจะมี GOES Imager Spectral Band เป็น พี ดี เอฟ เปิดเข้ามา ก็จะพบว่าตั้งแต่ GOES สิบสอง จนถึง สิบห้า เนี่ย มันจะมี band เหมือนเหมือนกัน ก็คือ band หนึ่งจะเป็น visible นะครับ band สองจะเป็น short wave window นะครับ แล้วจากนั้น band สามจะเป็น Long uh, water vapor นะครับ แล้วก็ long wave คือ band สี่ ทีนี้ band ที่หนึ่งเนี่ยที่เรากำลังจะทำเนี่ยเขาบอกว่าวัตถุประสงค์ก็คือในการตรวจวัด นะเมฆที่ปกคลุมแล้วก็วัตถุที่อยู่บนพื้นโลกเนี่ยนะ surface feature นะครับในช่วงระหว่างวันพวกหมอกควันต่างๆเนี่ยนะครับ band ที่สองเนี่ย low cloud fire detection wind นะไฟป่าพวกไฟต่างๆเนี่ย band ที่สาม upper level water vapor นะครับนั่นก็คือ ไอน้ำในอากาศที่อยู่ในชั้นสูงนะครับ long wave window band ที่สี่เนี่ย ตรวจวัด surface แล้วก็ cloud cloud top อุณหภูมิของ cloud top แล้วก็อุณหภูมิพื้นผิวนะครับ นะครับดูฝนด้วยนะครับ ตรงนี้ โอเค เราลองมา ดูกันเลยนะครับ ในส่วนของ visible ทำยังไง ก่อนที่จะพลอตภาพ ก็ เราก็ import มาก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็น netcdf เราเอา netcdf สี่เนี่ย เรา import มา import library ตัวนี้มานะครับ เพื่อจะอ่านข้อมูลของเรา ไฟล์ของเรา นะครับ ชื่อ ghost เรากดแท็บ กดแท็บนะครับ เอา band ที่หนึ่ง นะ band ที่หนึ่ง ตรงนี้ ยี่สิบนาฬิกา แล้ว ตรงนี้นะครับสองนาทีเนี่ยนะมันสแกนทุกๆห้านาทีนะครับ แล้วทีนี้ เราก็เอามันมาเก็บโดยใช้ dataset ของ netcdf เนี่ยนะครับ ใช้ R คือ read ข้อมูลเข้ามา เพราะฉะนั้นเรา list ตัวแปรนะครับ ds dot variable list ตัวแปร ตัวแปรทั้งหลายที่อยู่ที่เก็บอยู่ใน ข้อมูล netcdf นะครับ ข้อมูล netcdf อ่ะอันนี้ order มาละจากคลิปก่อนๆที่ผมไปสั่งนะครับ order เขาส่งมาละ เข้ามาดูนิดนึงเนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดได้กดลิงก์ตัวนี้นะครับนิสิต แล้วก็ ทีนี้ เขาจะให้กดตัวนี้นะครับ กดตัวนี้ กดไปปั๊บก็จะดาวน์โหลดเนี่ยดาวน์โหลดไฟล์ทั้งหมดมานะครับได้นะครับ อันนี้ทีละไฟล์นะ ทีนี้ใน MetPy Monday เนี่ยที่ผมให้ลิงก์ไปตอน ต้นของ code ศูนย์สองห้า เนี่ยเขาจะมีสอนในเรื่องของ เอฟ ที พี ในกรณีที่เราดาวน์โหลดข้อมูล หลาย ๆ ช่วงเวลานะครับ มันจะมีหลายไฟล์เราจะมานั่งโหลดอย่างเงี้ยมันลำบากนะครับ อันนี้นิสิตก็ลองไปดูนะครับ แล้วนิสิตจะวิเคราะห์วิจัย แล้วก็จะมา ศึกษาแล้วก็ ส่งในรายวิชา หรือว่าจะส่งเป็น thesis อย่างเงี้ยนิสิตลอง ลองดูนะครับ กลับไปใหม่ โอเค เรามี sensor ไอ ดี มี image ไอ ดี image time start line มีเวลา data width line resolution มี band ต่างๆ มี data เนี่ยที่เราต้องใช้ มี latitude longitude โอเค ข้อมูลเหล่านี้นะครับ เราจะต้องเอามาเก็บ สิ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือ data ตรงนี้นะครับ ก็คือว่าในพิกเซลของ band ที่หนึ่งเนี่ย มันจะมี data เก็บนะครับ แล้วก็มีพิกัด lat long ตรงนี้ที่เราจะใช้ โอเค ทีนี้เขาบอกว่า โอเค ลองไปดูที่ Data สิ มันเก็บอะไรยังไง เรากด Shift Enter เราก็จะพบว่ามันชื่อ raw satellite count นะครับ ข้อมูลตรงนี้ มี coordinate เป็นแบบ long lat นะครับ อันนี้ก็คือมิติของเขานะโอเค filling on โอเคครับ ทีนี้เราอยากรู้ว่าไอ้ raw เขาเนี่ย มันคืออะไรนะครับ ของ GOES สิบสาม เราก็ไป search ใน GOES สิบสาม แล้วก็พิมพ์คำว่า raw satellite เขาไปนะครับ GOES สิบสาม raw satellite เขาพิมพ์คำนี้ไปนะครับ แล้วก็กด ทีนี้มันจะมีเหมือนกับว่าให้เราอ่านว่าไอ้ raw satellite เนี่ย raw satellite เขาเนี่ยคืออะไรนะครับ ตรงนี้แล้วเราจะเหมือนกับว่าเราจะทำการเปิดมัน calibrate มันยังไงนะครับ มันจะเป็นมันบอกว่ามันจะต้องมีการแปลงข้อมูลก่อนนะครับ อันนี้โหลดข้อนี้นะครับ frequency frequently asked question เอฟ เอ คิว เนี่ยอ๋อไม่รู้ว่าเน็ตเป็นอะไรหรือว่าไฟล์เป็นอะไรนะ มันช้าเหมือนกันเนาะ ปกติไม่ได้ช้าอย่างนี้นะครับ ทีนี้อ่า server unavailable อ๋อ เซิร์ฟเวอร์มีปัญหาพอดีวันที่ผมอัด ทีนี้นะครับ เมื่อเซิร์ฟเวอร์มีปัญหาไฟล์ไม่ได้ดาวน์โหลดก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ถ้านิสิตถ้าเซิร์ฟเวอร์เขาดีแล้วนิสิตก็เปิดดูตรงนี้นะครับ แต่ทีนี้มันมีลิงก์แรกเนี่ยนะจะเป็นลิงก์ที่บอกว่าสามารถที่จะ convert แปลงค่า จี วา infrared data เป็น radiant ได้อย่างเงี้ยนะครับทำยังไงเดี๋ยวเขาจะมีเนี่ยมีขั้นตอนบอก โอเค เราค่อยมาทำกันตาม step นะครับ ทีนี้ผมทราบมาละจากไฟล์ พี ดี เอฟ เมื่อกี้เนี่ยนะเขาบอกว่าเราจะต้องทำการแปลงข้อมูล สิบหก บิตไปเป็น สิบ บิตก่อนนะครับ ฉะนั้นขั้นตอนของเราต่อไป หลังจากเราอ่านข้อมูล visible ที่เป็น net ซี ดี เอฟ มาแล้ว เราจะต้องทำการแปลงข้อมูล สิบหก บิตเนี่ยนะครับไปเป็น สิบ บิตก่อน ก่อนที่จะแปลงเราก็อ่านมันมาก่อนนะครับ อ่านมันมาเก็บไว้ในตัวแปร vis สิบหก บิต อันนี้ตัวศูนย์นะครับ แล้วก็ vis สิบหก บิตเนี่ยค่า max มันคือค่าอะไรเดี๋ยวเราลองเช็คดูนะครับ ค่า max คือตัวนี้อ่าทีนี้ตอนนี้มันเป็น สิบหก บิต ก็คือ สอง ยกกำลัง สิบหกนะ คือค่าสูงสุดของมันนะครับ แต่ว่าค่าสูงสุดของภาพเนี่ยเท่ากับ สองหมื่นห้าพัน อ่านะครับเหล่าๆนั้น แล้วก็เราจะแปลงนะครับ สิบ บิต สิบ บิตไปเป็นอ่าสิบหก บิตไปเป็น สิบ บิตนะครับ หารไปเลย หาร สามสิบสอง นะครับ ก็จะเป็น สิบ บิต ค่า max ล่ะ ตรวจเช็คที่ว่าการแปลงโดยการเอาหารเนี่ยมันถูกไหมอ่าโอเคนะครับ อันเนี้ยเป็นค่า เจ็ดแปดสาม ที่เราได้นะครับ จากนั้น โอเค เราเราดูพิกัดสิ ตรวจสอบพิกัดก่อน พิกัดจะเก็บไว้ใน key อันนี้เป็นค่า dictionary นะครับ เป็น dictionary นิสิตเรียนใน Python ละ จะมี key กับ value key ที่ชื่อ lat นะครับ key ที่ชื่อ lat นี่คือค่าตัวแปรที่เป็น latitude นะครับ เป็นค่าพิกัดประจำกริดนะครับ ค่าสูงมากๆเนี่ย มันจะมีค่าคือตัวนี้ ซึ่งจะต้อง mask นั่นก็คือเป็นค่าพิกัดที่มันไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าค่าพิกัดอะไรมันโอ้โหเป็นตั้งทศนิยม เก้า ตำแหน่งเลยนะอ่ะเป็นเป็น เก้า ตำแหน่งก็คือเราจะต้องคูณ สิบ ยกกำลัง เก้า เข้าไป โอ้โห มันค่ามันใหญ่มาก แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยถือว่าโอเคนะครับ โอเค ทีนี้ทำการ mask ทั้ง latitude longitude mask ไอค่าพิกัดที่มันผิดนะเนื่องจากว่ามันมีการถ่ายแบบเอียง ค่าพิกัดเหล่านั้นมันก็คือมันเอียงไป เดี๋ยวภาพสุดท้าย final เนี่ยจะได้เห็นกันนะครับ เรา mask ก่อนใช้ numpy mask array Marks marks อะไร marks value mark value คือ mark ตัวนี้นะครับ โดยที่ ds variable mark โดยใช้คีย์ที่ชื่อว่า latitude longitude นะครับ โดยที่ marks ตัวไหน marks ตัวอันเนี้ยนะครับ เรา copy มาเลย แต่ทีนี้ copy ด้านบน ตัวนี้ก็เป็น lat นะครับ ทีนี้เราลองพิมพ์ดินะครับพิมพ์ไอตัวแปรที่เรา mark ไว้ ไอตัว mark ก็จะกลายเป็น dash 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 นั่นก็คือว่า mark ไว้ว่าไม่ให้เอามาคำนวณ ไม่ให้เอามาคิดนะนะครับ เพราะว่ามันเป็นเหมือน no data no data ไม่มีข้อมูลไอ้ mark ตัวนี้นะครับ ข้อมูลอะไรที่เราไม่ต้องการเนี่ย เราก็จะใช้การ mark matplotlib inline โอเค เราเอา magic line มาก่อนเพื่อเราจะพอตภาพนะครับ เราก็ import cartopy มา อันนี้ทุกคนถนัดอยู่ละนะครับ ถ้าผ่านมาถึงคลิปตรงนี้ทุกคนจะได้ plot cartopy อยู่ละ matplotlib เราใช้อะไรใช้ pyplot นะครับ ใช้ pyplot โค้ดนี้เอามาจาก MetPy Monday นะครับ สอนใน YouTube C C R S geostationary อันนี้ก็คือ เป็นเส้นโค้งแผนที่นะครับ ให้เขาให้เซตค่าอย่างนี้นะครับ เนื่องจากว่าไปมันเป็นภาพในอเมริกานะครับ figure set figure นะครับ ตรงนี้ แล้วทีนี้เซตแกนของภาพนะครับ plot sub subplot นะทีนี้เราต้องการ subplot หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ก็คือมีแค่หนึ่งภาพนะครับ projection projection ก็เอาตาม map C R S นะครับ ทีนี้ image ลอง plot ภาพ image หน่อยนะครับ แล้วก็ im imshow สิบ บิต color map ใช้อะไร ใช้ gray gray underscore r นี่คือ reverse ค่า color map นะครับ origin origin คือ upper ศูนย์ศูนย์อยู่ที่ upper นะ โอเค ตอนนี้กำลังพอดอยู่ นี่คือภาพนะครับ GOES สิบสาม ของ band Channel Visible นะครับ คืออันแรกเนี่ย band แรกเนี่ย Visible ตัวนี้นะครับ ในความยาวช่วงคลื่น ศูนย์จุดหกสาม ไมโครเมตรนะครับ เราได้ภาพของเราละนะครับ เราก็จะเห็นว่าอันนี้ในอเมริกาเหนือนะครับ ชายฝั่งตรงนี้ โอเค อันนี้ขึ้นไปนะครับ ตะวันตกแคลิฟอร์เนีย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นอ่าวเม็กซิโก มาตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเม็กซิโก แล้วก็ตรงนี้เป็นอ่าวเม็กซิโก แล้วก็ฟลอริดา แล้วก็ขึ้นไปตรงนี้ นี่เป็นอเมริกาเหนือนะครับ โอเค ทีนี้เราเห็นเมฆขนาดใหญ่ใช่ไหมครับ เมฆกลุ่มขนาดใหญ่สีขาวๆเนี่ย อันนี้คือเมฆชั้นสูงนะครับ เคลื่อนที่ไปนะ แล้วทีนี้เราต้องการที่จะพลอตค่า reflectance นะครับ แล้วแปลงเป็น albedo ค่า albedo นะ เนื่องจากว่าค่าที่แสดงอยู่เนี่ยเป็นค่า raw นะครับ ค่าดิบนะ ทีนี้เราต้องทำการใช้ความสัมพันธ์นะครับ ว่าเราจะ calibrate ไอตัว GOES calibration เนี่ยยังไง ซึ่งตรงนี้ผมดู ศูนย์สองห้า นะ การพลอตค่า albedo จากให้ visible เนี่ย ค้น Google ด้วยคำว่า GOES calibration เราจะได้ลิงก์ตัวนี้ออกมานะครับ แล้วจากนั้น learn กดที่ learn about pre-launch calibration of visible channel นะครับ จะทำให้ทราบถึงกระบวนการนะครับว่าการต้องแปลงค่า สิบ บิตไปเป็น radian เนี่ย แล้วจึงแปลงสู่ค่า albedo นะครับ โดยใช้สมการเนี่ย ตัวนี้ตัวสมการนี้ r เท่ากับ mx บวก b m และ b เนี่ยให้ใช้ค่าจากการอ่าน table ที่ ห้า ส่วน radiance ไปเป็น albedo อันนี้เป็น radiance คือ r radiance นะครับ ค่า radiance จาก radiance ก็กลายเป็น albedo เนี่ยใช้ค่านี้ a คือคือ albedo เท่ากับ k k เป็นค่าคงที่ คูณกับ r ที่คำนวณได้ด้านด้านบน โอเค เราเข้าไปดูลิงก์นี้ก่อนนะครับ ลิงก์นี้เขาเขาให้กด pre-launch ใช่ไหมครับ กดที่ learn about pre-launch learn about pre-launch ก็คือตัวนี้ of visible channel data นะครับ กดตรงนี้ ทีนี้มันเป็นภาษาอังกฤษ มันบอกว่าถ้าเราต้องการจะ calibrate ปรับเทียบช่วงคลื่นตามองเห็นเนี่ยนะครับของ GOES Imager กับ Sounder อันนี้คือ Imager นะครับ เราจะต้องใช้สมการนี้ จากค่าดิบคือ raw satellite count เนี่ยนะครับ แปลงมาเป็นค่า radian นะครับ โดยที่ x คือค่า raw นะครับ m กับ b คือค่าคงที่นะเมื่อได้ค่า r มาปุ๊บ ก็สามารถที่จะแปลงนะครับไปเป็นค่าตรงนี้ได้นะครับ a เท่ากับ kr นะ kr โดยที่ k เป็นค่าคงที่ k เท่ากับ pi หารด้วย h pi เนี่ย สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก ส่วน h เนี่ยนะมันเป็นค่า spectral irradiance นะค่า spectral irradiance โดยที่ในที่นี้ k เนี่ยเขาบอกว่าให้อ่านจากตารางที่ ห้า เลยนะครับ m กับ b ก็ตารางที่ ห้า เหมือนกัน เรากดลงไปที่ตารางที่ ห้า เลื่อนลงไปตรงนี้นะครับ m นะครับ m m เนี่ยเป็นค่า reference detector มีหน่วยเป็นวัตต์ต่อตารางเมตร ต่อ steradian แล้วก็ไมโครเมตรเขานะครับ detector number เนี่ยคือ band ที่ หนึ่ง m เท่ากับค่านี้นะครับ band อื่นเนี่ยค่า m ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เราจะเห็นว่าค่า m มันเปลี่ยนไปอ่าทีนี้ค่า b ของ band ที่ หนึ่ง ใช้ค่านี้นะครับ ส่วนค่า k เนี่ยทุกๆ band ใช้ค่าเดียวกัน อันนี้คือการแปลงค่าจากค่า raw data เนี่ยไปเป็นค่า radiance จาก radiance ไปเป็นค่า a albedo เนี่ยก็ใช้สัมประสิทธิ์ใช้ค่าค่าคงที่นะครับ ค่าคงที่เนี่ยในตารางที่ห้าเนี่ยในตารางที่ ห้า นะครับ GOES สิบสาม นะที่เราใช้อยู่ โอเค เรากลับไปในส่วนนี้เรารู้ละ ในส่วนนี้ทำไง เราจะแปลงทำการแปลงแล้วนะครับ เออจากจากตอนเนี้ยเรามีเราแปลงเป็น สิบ บิตใช่ไหมครับ โอเค แล้วเราก็ทำการ mask เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเนี่ย เราจะทำการกำหนดค่านะครับ ตัว m ตัว b ตัว k ใช่ไหมครับ m m b เนี่ยใช้ในสมการแรกแปลงเป็นแปลงค่า raw เป็น radiance ค่า k เนี่ยสมการที่ สอง แปลงเป็น albedo จาก radiance แปลงเป็น albedo อันนี้ e ยกกำลังลบหนึ่งนะครับเอามาใกล้ๆตรงนี้ โอเค เอ๊ะ ใช่ไหม table ที่ไม่ใช่ตัวนี้ อยู่ไหนครับ calibration อ๋อ มันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะก็คือเอาตัวนี้มา เอาตัวนี้มาก็คือไอตัวเนี้ยตัว m เนี่ย เวลามันพิมพ์ในนำใน Python มันจะเป็น e ยกกำลังลบหนึ่ง ส่วนตัวนี้ตัว b ก็เอามาเลย ส่วนตัวนี้ก็จะกลายเป็น e ยกกำลังลบสามนะครับ นี่คือตัวนี้นะครับ เราได้ m ได้ b ได้ k ละ ทีนี้ ภาพมุมซ้ายเนี่ยมันมีปัญหา อันนี้คือภาพของ GOES ของเขานะครับ GOES สิบสาม เนี่ย เขาบอกว่าต้อง mask mark ก่อน mask บริเวณไอตัวด้านบนเนี่ยนะครับ mask value นะครับอ่า mask array mask array โดยใช้ไอตัว สิบ บิตที่เราทำไว้ mask mark latitude mark นะแล้วนี้ได้เวลาการแปลงละ แปลงเป็นเรเดียน สมการคือ m คูณกับไอตัว mask นะครับ แล้วบวกด้วย b ส่วน albedo เนี่ยเขาใช้คำว่า f effective albedo ก็คือตัว a นะครับ เท่ากับ k คูณ r นะ m คือตัวบนนะครับ ไอตัวนี้คือตัว x ในสมการใช่ไหมครับ ตัวนี้ b ส่วนตัวนี้ k กับ r โดยที่การบวกลบคูณหารกันเนี่ย อันนี้มันจะเอาแบบคูณก่อนแล้วก็เอาไปบวกนะครับ มันจะทำเครื่องหมายคูณก่อนแล้วเอาไปบวก โอเค ทีนี้เราลองตรวจสอบค่า albedo สูงสุดสิ albedo มันก็จะ ศูนย์ ถึง หนึ่ง นะครับ ถ้า หนึ่ง เนี่ยแสดงว่าสะท้อนสูงมากนะครับ ทีนี้เราก็มา plot เลยนะ plot plot เราก็ copy ด้านบนนี้มา มาเลย แต่อย่าเพิ่งกด plot เพราะว่าเราจะเอาเป็น effective albedo ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดแสดงเลย นี่เห็นไหมครับ อันนี้คือค่า albedo เป็นค่าแปลงละ เป็นค่า albedo แล้วก็ mask บริเวณนี้ละนะครับ ทีนี้เขาบอกว่ามันมีวิธีแสดงให้ดีกว่านี้ภาพนะครับ ตอนนี้มันยังเหมือนกับมืดๆอยู่ เขาต้องการจะ enhance ภาพ คือปรับปรุงสีภาพ ทีนี้ จะใช้แกมมานะครับ ฟังก์ชัน gamma gamma correction นะครับ ถ้าในโปรแกรมทั่วไปเราก็จะมีฟังก์ชันในการ ปรับปรุงค่าสีนะครับ ทีนี้เขาใช้แบบ square root ไปเลย นะครับ p square root gamma correction แล้วทีนี้ลอง plot ดูนะครับ plot plot ภาพดู ภาพมันก็จะเด่นชัด เมฆก็จะเห็นได้ชัดขึ้น แล้วก็พื้นแผ่นดินตรงนี้เห็นได้ชัดนะครับ ตรงนี้ไม่มีเมฆ อันนี้มีเมฆนะครับ น้ำก็จะสีมืดๆดำๆอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเมฆ เป็นละอองเมฆ ละอองความชื้นไปนะครับ อ่ะ อันนี้เราก็จะเห็น ภาพชัดขึ้นนะครับ ทีนี้เขาบอกว่า เออ ลอง add ขอบเขตการปกครองสิ add ขอบเขตการปกครองเข้ามา ทีนี้มันมีกระบวนการนะครับในการ add เขาบอกว่า หา min หา max index ที่อยู่ในรูปพิกัดภูมิศาสตร์โดยใช้โค้ดด้านล่างนี้นะครับ โอเค แล้วจากนั้นแปลงไปเป็นระบบพิกัด geostationary นะครับ โดยใช้โค้ดด้านล่างนี้ นะครับ แล้วนั้นก็ plot นะครับ plot ตรงนี้ได้เลยนะครับ เราก็จะได้ ข้อมูล นะครับ ที่มันเป็นพิกัด ที่สามารถจะเอาแผนที่เนี่ย มาซ้อนทับได้ละ นะ มาซ้อนทับได้ นะครับ เราก็ plot โดยใช้ add feature ตรงนี้ตัวล่างนี้นะครับ add coastline add state นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นภาพนะ เราเอาที่มัน enhance ปรับปรุงคุณภาพแกมมาเรียบร้อยละ นะครับ เราลองดูซิ นะครับ อ่ะ ตรงนี้โอเค เมื่อเราเอาขอบเขต นะครับ แผนที่ การปกครองของรัฐต่างๆ ใส่เข้าไปเนี่ย เราก็จะสามารถระบุได้ว่า เออ ไอ้เมฆตรงเนี้ยมันอยู่ในบริเวณรัฐไหน นะครับ อ่ะ ทีนี้เขาบอกว่าสามารถที่จะเพิ่ม วันได้ เพิ่มข้อมูลของวัน วันลงไปข้อมูลรายละเอียดวัน แล้วก็ข้อมูล ชื่อแผนที่ อ่ะ ผมใช้โค้ดตรงนี้เลย ตรงนี้นะครับ vtime ในส่วนนี้ แล้วทีนี้ title ก็เอาตรงนี้มาใส่นะครับ title ให้มันอยู่ทางขวา location คือให้อยู่ทางขวา ไอตัว time นะครับ ส่วน title เนี่ยอยู่ทางซ้าย โอเค นี่ก็คือภาพ visible นะครับ ภาพ visible ช่วงคลื่นตามองเห็น สามารถแยกน้ำที่มีการดูดกลืน แผ่นดินที่เป็นสีเทาๆนะครับ แล้วก็เมฆฝนนะครับ เมฆถึงกลุ่มฝนจากแนวกลุ่มฝนตรงนี้ขนาดใหญ่นะครับ เนี่ยได้เป็นอย่างดีนะ ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ทีนี้ก็มีงานมอบหมายให้นิสิตทำนะครับ ว่าเออเนี่ยให้สิทธิ์ดาวน์โหลดข้อมูลวันที่ ยี่สิบหก กับ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันสิบเอ็ด จาก GOES สิบสาม เนี่ยในช่วงพายุ เอรินนะครับ เฮอริเคนเนี่ยนะครับนิสิตเข้าไปอ่านตรงลิงก์นี้ได้นะครับ แล้วก็จากนั้นก็ plot visible ดู ทีนี้การโหลดข้อมูลภาพเนี่ยผมสอนไปละ ทีนี้ในแบบฝึกหัดนี้เป็น visible แต่แบบฝึกหัดหน้าเนี่ยก็จะเป็น infrared แล้วก็ไอน้ำในอากาศ แล้วนอกจากนั้นก็ต้อง enhance ค่าสีด้วยนะครับ ทีนี้นิสิตก็ลองดาวน์โหลดมาเพื่อที่จะทดลอง หลังจากเรียนการพลอตภาพ การพลอตภาพกับการวิเคราะห์ข้อมูลภาพในคลิปนี้แล้วนะครับ คลิปหน้าจะเจอกัน